ป่วยโควิดพุ่งไม่หยุด วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม 13,655 รายตาย 87 ราย สลดใจผู้ป่วยตายในบ้านก่อนได้เตียงรักษา
วันนี้สบคก็มีการเปิดตัวเลขออกมาครับถือว่าพุ่งสูงขึ้นคือว่าติดเชื้อ 13,655 รายครับสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ 653 เป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดแล้วก็ติดเชื้อใหม่สูงเกินหมื่นต่อวันเป็นวันที่ 6 ติดต่อกันต่อเนื่องแล้วครับที่แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วๆไปก็ 13,110 รายครับแล้วก็ติดจากเรือนจำนั้น 545 รายก็ทำให้มีผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ 453,132 ครับแล้วก็เสียชีวิตวันนี้ 87 รายรวมเสียชีวิตทั้งหมดแล้วบ้านเราตอนนี้อยู่ที่ตัวเลข 3,697 รายครับ
โอ้โห
แล้วก็ผู้ที่บอกว่ารักษาตัวแล้วก็หายไปแล้วกลับบ้านได้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่โรงพยาบาลเพียง 137,000 กว่าคนเท่านั้นเองครับก็ถือว่า
100,000 กว่าคน
สูงอยู่นี่นะเอา
ค่ะ เพจเส้นได้นะคะเขาก็โพสต์แล้วล่ะเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เรื่องที่น่าเศร้าคือประมาณเกือบเที่ยงคืน
ครับ
ก็จะไปช่วยคนที่เขาบอกอาการหนักมากปรากฏไปถึงไม่ได้ช่วยค่ะต้องเก็บศพแทน
เอาครับ
เพราะว่าเสียชีวิตนะคะประมาณเที่ยงคืน55นาทีแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นหลังจากที่ไปพบร่างไร้วิญญาณของผู้ป่วยที่รอคอยเตียงเป็นเคสที่นำเครื่องช่วยออกซิเจนไปประทังอาการแต่พอไปถึงสุดยื้อค่ะ3รายเสียชีวิตแต่เคสสุดท้ายของวันคือได้รับแจ้งมาประมาณเที่ยงคืนบอกว่ามีคนอาการหนักต้องการถังออกซิเจนด่วนเลยทางกลุ่มเส้นได้ก็รีบไปค่ะปรากฏว่าก็ไม่ทันอีกค่ะผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วแต่ไม่มีเวลาได้เสียใจเพราะว่ามีคนวิ่งมาบอกว่าพี่ๆข้างๆบ้านเขาอะก็แย่มากเลยพี่ไปดูหน่อยสิพอไปดูไปวัดออกซิเจนโอ้โหเหลือ78ค่ะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์คืออันตรายมากแล้วก็เลยนำเอาเครื่องออกซิเจนนะคะที่จะเอามาให้กับคนป่วยที่อาการหนักแต่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้เลยเอามาให้กับคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาให้นะคะแต่เป็นเพื่อนบ้านข้างๆบ้านผู้เสียชีวิตไปใช้แทนแล้วก็ติดตามเคส้การส่งรักษาต่อไปอีกค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากทางเพจเส้นได้บอกว่า
ครับ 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 โอ ครับ อืม
ยากลำบากสำหรับทุกคนรวมทั้งพวกเราด้วยและยังคงยิ่งเจ็บปวดสำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะกลุ่มเส้นได้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านแม้สถานการณ์จะน่าหดหู่แต่ลึกๆเรายังมีความหวังว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายไปได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชน
เออ อืม ครับ
และย้ำนะคะการจัดการของรัฐต้องเร่งมือได้แล้วในสภาวะที่ชีวิตคน
อืม ครับ
เหมือนอยู่บนเส้นด้ายแบบนี้ค่ะก็ตรงกับชื่อกลุ่มเขาค่ะตอนนี้ชีวิตคนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆในทุกๆคนแล้วก็ขอชื่นชมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เป็นอาสาสมัครนะคะเป็นบุคลากรด่านหน้าเป็นเทศกิจเป็นกู้ภัยเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆณวันนี้นะคะคุณสุวิทย์คุณผู้ชมขนาดพระกับสัปเหร่อนี่ยังทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
อืม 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 ครับ ครับ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง